เย้
เย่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 
ตอนนี้เราอยู่ที่มิลานแล้วนะครับผม
ใช่แล้วมิลาน
วันนี้เราจะไปทิกท้อหอเจี๊ยะกันนะครับ
เราจะไปมามิลานแน่นอนก็ต้องกินห่อหมกนะฮะที่นี่
นี่ คุณให้กินแหนมเนือง
เอาให้ตลกอะไรนะ
ให้กินแหนมเนือง
ไม่ใช่จ้า
ให้กิน
พิซซ่า
สำเนียงชัดมากพิซซ่า
นะฮะจะพาไปกินพิซซ่ายังไงดี
พิซซ่าที่เขาบอกว่าเป็น ต้นตำเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นพิซซ่าที่แบบพิเศษมีความหนานุ่มแล้วก็มีการหมักแป้งที่แบบสูตรพิเศษสูตรยาวนานเลย
สุดเช้านะ
สูตรยาวนาน เพราะความยาวนานของเขาเนี่ยเขาถึงมีเคล็ดลับว่ายาวนานเพราะอะไร
เออ
แล้วก็เราก็จะไปไหนอีกนะอ๋อภารกิจของเรานะ
เออ
วันนี้เราจะเป็นภารกิจ เดินแบบที่มิลานเพราะว่ามิลานเนี่ยเขาเป็นเมืองแห่งแฟชั่นเนอะแต่เราอะแต่งตัวไม่แฟชั่น
เป็น นึกว่า
<laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ก็เราก็แต่งตัว match นะคือแมทนี้แต่งแล้วแมทหน้าพอละ
หรอ คือแมทนี้ไม่เข้ากันนี้นะ
ใช่แต่เธอแต่งตัวแบบว่าสไตล์วันสไตล์พุ่งเลยเนาะ
พวกเราแต่งตัวเป็นสไตล์เดียวนะคือดำๆ
งั้นเราไปหาที่ทำ mission กันดีกว่า
จริงเราต้องหน้าที่เราต้องเดินแบบเพราะว่าไม่มีใครจ้างเราเราก็ต้องจ้างตัวเอง
เดินแบบ คุณชอบที่บอกว่าวันนี้เราต้องเดินแบบเหรอวันนี้ต้องเดินแบบจริงๆเหรอ
ไม่เขาเป็นเมืองนี้ไง
ใช่เขาเป็นเมืองของนายแบบนางแบบโลกอยู่ที่นี่
ก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่มีใครจ้างเราไง
เดี๋ยวก่อนนะกูเมื่อยแขน
ไม่มีใครจ้างเราเราก็เลยต้องจ้างตัวเองเข้าใจว่าทำตัวเอง
เออ งั้น เดี๋ยวเรากินเสร็จเราไปเดินแบบแต่ทำอะไรก็ตามทีตอนนี้เราอยู่ที่มิลาน
มิลาโน เราอยู่ที่ดูโอโม
ไม่ฉันโพสต์แล้ว
คาเตดอ
ฉันโพสต์แล้วฉันไม่พูดแล้ว
ถึงแล้ว นี่
พิซูเดี๋ยวไปถามเขา โอ้โหคน
คนเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันนะฮะ มีคิวไหมพี่ต้นเข้าไปเลย ร้านดูดิทำอยู่ข้างในสวยเนาะ สวยจัง เอ โอลี
นี่นะจ๊ะเขาก็มี English เมนู
บูฟารีนา
ให้เลือก
Original Pizza ไม่มี Hawaiian <laughs> แปลว่าไม่ใช่ของเขาดั้งเดิมของเขาดั้งเดิมตรงเนี้ยสามหน้าเนี่ยสามหน้าเนี่ยนี่
อ่า
มาการีตานาโปลีบูฟารีนา
มาการิต้าก็จะเป็นมะเขือเทศ
จะเป็นแบบสามสีแบบสีธงชาติเขา
กับ มอส กับชีสไอเนี้ย
มะเขือเทศแทนสีแดงชีสสีขาวแล้วก็ใบเบซิลแทนสีเขียว
อืม อ่า นาโปลี
นาโปลีนี่ก็เป็นเมืองต้นกำเนิดของพิซซ่าเลยนะฮะ
ก็คือ
ก็มีอะไร อาเจโลลามอสซาเรลลาชีส แล้วอ๋อแล้วก็มีแองโชวี
มอสซาเรลล่าชีส อุ้ยอันนี้เป็น buffalo
มาจากควายเนาะชีสทำจากควาย
จริงเหรอ ชีสควายจริงเหรอ เฮ้ย
นมควายไงอยู่
อ๋อ นมไฟ
พยายามจะหานี่อยู่ว่ามี
จ้า
นี่ของตีเป็นหน้าอะไรทูน่า
ทูน่า
อันนี้มาการีตานะฮะก็จะเป็นสีแบบธงชาติอิตาลี อันนี้แทนสีเขียวสีขาวแล้วก็สีแดง
อ่า
นะครับ <laughs> อันนี้สิคุณจะหนีไปไหนล่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นทูน่าธรรมดาเนี่ย
ดูสิ พองๆเลยนะ
เอาเร็วๆ
เดี๋ยวเราลองชิมก่อน ดูสิว่า
เดี๋ยวหายร้อนเดี๋ยวหายร้อน
เป็นยังไงนะคุณผู้ชมดูดิความพอง
นี่เหรอที่หมักแป้ง72ชั่วโมง
ที่ตีบอกนะว่าแป้งเขาหมัก72ชั่วโมงเพื่อช่วยในเรื่องการย่อย เอามือแล้วนะฮะนี่ คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆดูควันดู ความเยอะของชีส
นี่ มีนี่ไหมพริกป่นแล้วก็ ซอสมะเขือเทศไหมเหมือนบ้านเราอะ อืม
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยนะพริกเขาหอม
แป้งนุ่มมาก
อืมอร่อยว่ะ
ชีสหอมมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
ดีทุกอย่าง
นุ่ม
กินจุ่ม เดี๋ยวจิ้มนี้ดู
ๆอืมแล้ว อืม ไม่ นี่จะเป็นเหมือนหน้า original เขาเนอะ
โชว์ทีดิฮะ
อยากได้พริกป่นแล้วก็อะไรอ่ะ เหมือนบ้านเราอ่ะ
ใบอะไรคล้ายๆใบอะไรคล้ายๆกัญชา
อืม อันนี้เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆมะเขือเทศ แต่หอมชีส อืม เอาสับปะรดเอาแฮมมาใส่หน่อยนะ เลิศ อืมอร่อย
อืม อืม อันนี้ไส้ทูน่า
เฮ้ยแต่ทูน่าอร่อยนะ
หรือชื่อว่าซิซิเลีย
ซิซิเลีย
โอ้ยโอ้ยไหล อืม อืม มีความเค็มของปลาเนาะ
เออ
ก็มีรสชาติไม่เลี่ยนดี ขาวๆดี
คือไปเป็นมาก็หมดนะเว้ย
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซึม
รสชาติเป็นไงบ้างคุณเฮีย้
โอ ยอร่อยมากแป้งเขาหอมเอ้ยไม่ใช่พิซซ่าเขาหอมเนื้อชีสเชิ้ตอะไรเขาหอมแป้งนุ่มมาก
ชีสเขากระหน่ำมากซอสมะเขือเทศก็ใส่มาแบบเต็มที่แต่เราชอบแป้งเพราะว่าเผลอลืมตัวกินแป้งไปเยอะมากกรอบนอกนุ่มในจริง
โอ้ เออ ปกติไม่กินเนื้อไอ้ขอบๆอ่ะแต่เที่ยวเนี้ย
ไป
ยอมกินขอบๆนะ อิ่มไป
ไป ออกกำลังกายต่อไป
ต้องไปวิ่งสัก10 กิโล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ติดตามกันทันนะครับ